N B I Nation-Building Institute.
ผมได้สนใจในโครงการนสชมานานนะครับ เพราะเคยอยู่โรตารี่โรตารี่ด้วยกันกับอาจารย์แดน แล้วท่านก็ทำกิจกรรมเรื่องสังคมช่วยเหลือสังคมมาตลอดทำให้ผมได้ รู้ว่าท่านมาเปิดสถาบันนี้ เราเนื่องจากเรายังมีเวลาไม่พร้อมเลยแนะนำผู้บริหารมาเรียนรุ่นหนึ่งและรุ่นสอง แล้วผมเมื่อผมมีเวลานะครับ ก็มาเริ่มเรียนในรุ่นเจ็ดก็ไม่ผิดหวังครับ เพราะว่าเราได้ มาเจอพวกพี่ๆในทุกสาขาอาชีพ ซึ่งทุกคนก็มีความเก่งความกล้า แล้วก็มีความสามารถในทุกด้านมารวมกันนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับสังคมรอบด้าน มันไม่ค่อยสงบสุข เราจะสบายเฉพาะในส่วนตัวของเราไม่ได้ละถ้ารอบข้างเรายังมีปัญหา เราต้องมาช่วยกันแก้ไข ผมคิดว่าคนเก่งคนกล้าคนดีในเมืองไทยมีเยอะ แต่เราต่างคนต่างอยู่ไม่ได้มาร่วมกัน ด้วยอุดมการณ์ของท่านอาจารย์แดน ต้องการจะรวบรวม ผู้ที่มีจิตใจจิตอาสามาร่วมกันช่วยสังคม นะฮะพี่ๆมาร่วมกันเรียนเนี่ยพี่จะรู้จักบุคลากรหลายอาชีพ มีเพื่อนหลายรุ่น แต่ทุกคนอยู่เหมือนครอบครัวพี่น้องกัน มาที่นี่ไม่ว่าพี่น้องพ่อแม่หรือเพื่อน เราจะเรียกคำว่าพี่เสมอ ซึ่งเป็นการแสดงถึงความสนับสนุน แล้วก็ความใกล้ชิดที่จะมาเป็นอยู่ครอบครัวเดียวกัน นะครับการอบรมวันนี้นะครับ จะทำให้พี่ๆได้ มีกิจกรรมร่วมกัน นำความรู้ความสามารถ แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้จากการอบรมนะครับ มา ช่วยกัน บูรณาการช่วยเหลือสังคม เท่าที่พี่ๆมีความรู้ความสามารถมาช่วยกันทำและนำความรู้ที่เราได้อบรมในหลักสูตรต่างๆนะครับ เช่นหลักสูตรแรกที่ผมเข้ามาคือ นสชรุ่นเจ็ด หลังจากนั้นก็ หลบโควิดไปอยู่กับลูกสาวที่ ชลบุรีชั่วคราว เลย ไปเรียนที่ อี ซี ต่ออีกหนึ่งรุ่นในรุ่นสองครับ แล้วเมื่อ